สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเจิมค่ะ มามาพี่น้องมาเบิ้งอันนี้เคยเห็นปะเนี่ยค่ะมันแสงพาน้องหยุดมาก้นมันแสง อันต้นแรกนี่สิร้องให้น้องหยุดเบิ้งก่อนนะนี่นะว่ามันสิมีหัวบ่
สวัสดีครับโอ้หัวสัก
นะนี่ต้นมันนี่จ้ะพาเพิ่นเบิ้งใบก่อนเนาะน้องหยุดเบิ้งใบตรงที่ว่าน้องหยุดว่าน่ะใบมัน
นี่มันเป็นจั่งซี้แม่นบ่
ใบมันแสง
มันแซงครับ
มันแสง สิร้องก้นแบบพิถีพิถันเบิ้งเด้อส่วนหลายพี่จะไม่ค่อยพิถีพิถัน ใส่หลานน้องหยุดเดียว ตามเอาจังสี่ค่ะขันอยากได้หัวงาม เพื่อจะเป็นหากย่างมันไปละ เดี๋ยวเห็นละ โอ๊ย ใช่ละสนน้องนึง เมียนี่เนาะนี่เนาะ นี่เห็นปะ นี่ นี่จะหัวอื่นก่อน หัวมันก่อนดีกว่า สี่หัวหนึ่ง นั่นหัวหนึ่ง เฮ้ยมีผงมีผงคือละ ห่วยขาดอีกละ ใจดีคือเพิ่นอีหลีดิเพิ่นคอยบ่พอ สองแล้วนี่เนี่ย สองห้าแล้วอยู่เนี่ย สามโอ้หลายหัวอยู่ดิ สี่ห้าหัวปุ่นนะแต่ว่ายังไม่เห็นจักหัว
อืมเป็นตาฮาก
<laughs> ต้องอยู่นี่ละ ไปเลยบ่ะ นี่เห็นบ่ โอ้หัวเก่า มีสายนี่หัวเก่าเหลือสองสายนี่ ถ้าว่าถึงมองหลายมันว่าได้ก้นตามกันนี่ก็ได้ดอก สายมันระยงระยงระยางไปหมด
อืม เป็นเงาเลยว่าติ
อืม แสงไปซะอีกแล้วนะโอ้ไปไกลซุปเนี่ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามันแซงเดะ
มันแสง
มันแซงไปไกลเลย
ยิ่งต้นไม้นะ กว่าเพิ่นจะเอิ้นมันแสงอีว่า มันมักต้นไม้ เขาหัวนี่เขาต้นไม้เลย
มันไปแซงไปแซมเพิ่นจั่งซี้นี่บ่
อืม แสงไปแสงไปแสงเพิ่น อย่าบอกว่าหัวบ่ใหญ่นะ
ไ
เอ๊ะ มา
เออ
หนึ่งหัวโอ้พอถือพันใหญ่นี่เนาะแต่ว่างามที่มันกินซ้ำนี่แหละเนี่ย
กำลังแซ่บ
มันงาม เรื่อง มีหัวใหญ่ละ เอาอีกแล้ว หัวกระทะ ดิ มึงรู้ป่ะเนี่ยโอ้ปีลาพันมันไม่ใหญ่ แต่ว่าเขาก็ต้องเก็บก่อนนะพี่น้อง มันเสียง เสียบเด้จังสิ นี่พี่น้องเห็นบ่เครือเนี่ยเนาะ โอ้งามต้นไงเอาดีๆนะปาม งาม
ตายละ
นี่หัวกระทะมันงาม เดิน บางทีจะสุต้นมันก่อนเบิ่งหากมันนะนะ มันมันยังเป็นจะเครือ โอ้ฟังไม่ได้ ปูเบื้องนี่
เอา
เรือนึงไปทางนี้ นี่ คือคือถามมันก็หลายเครือเนาะ มันบ่มีจังซั่นอ่ะ ที่ เมียนละบ่าวไปกินที่นาเข้า
หาเกาเทือน
เราเขาว่าจากการมัก
ไข่มดแดง น่ะ
เครือนี้บ่คือเนาะ บ่คือเลยหมุนไปมันบ่ยังบ่มีหัว
โมยัง นี่จะหมุนไปเรื่อยๆเลย
เย้
มีหมองมีหัวมีแบบ นี่ ตามเครือครับเครือหน่อยหัวหน่อย ไปนะเหรออันนี้
ง่ายหม้องครับผม
ง่ายมองครับง่ายมองมองนี่หัวหน่อยครับ พร้อม นี่คือน้ำน้ำเส้นเส้นน้ำเครือนี่ก่อนนะ
ดิ ดิ นี่พี่น้อง ดูค่ะ มีต้นหัว มันแสง หัวนี่ได้เป็นสีนี้ป่ะ ออกมาละ <laughs> กำลังว่าสิบอกพี่น้องมาเบิ้งสายนี่สิมีหัวป่ะสันอ่ะทอกันหมดเลยสามหัวต้นเนี่ย ต้องหาต้นอีกหมดละสามหัว นี่แค่
หัวเก่ามันเอาไว้
บางอันมันก็ย่างหลาย
มันยังไงนี่ที่ต้นมันน่ะเครือแตกมันนี่น้องหยุด น้ำเหือนี่เบิ่งนี่เครือนี่
บางทีมีสามหัว
เบิ่งเครือนี่นะครับเบิ่ง
โอ้โหดีดี
คนนึง
โอ้ลงนี่
ลงไปลงไป
นี่ลงนี่
อืมอันไปอีกอัน ถัดนี้ก่อนนะเครือนี่
เอาเพิ่งเห็นอะไรก็ตามนี้นะ
ตามเครือนี้ก่อน
ได้ว่าสะดอกเพิ่นตามเครือดี
ได้แล้วดี ได้อยู่
ได้บ่ต้องอยู่ ผู้ตาม
แต่จะยังเธอก็ยังเงาไปอยู่นั่น
บางเทื่อมันก็ได้หลาย
เธอก็ได้หลายเธอก็ยัง อืม
นี่นี่นี่
เดี๋ยวไป
มันลงหลายเลยนะ
ยังไงท่าน
ผู้เป็นบ่อมันคอยบ่อไปยังสิล่ะ
เรียกไป มึงหยุดน้ำกัน
นี่ เพิ่นได้ก้อนเด้อล่ะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวหยุด
อ่ะทอกันหมดของพี่น่ะแต่แซ่บนี่หัวมันไหมเนาะดู
อืมขอไปหยุดด้วย
ฮะ ทอกันหมดค่ะ น้ำ
คือแค่สิ่งนี้ไปสุดจะพุดแหลมจน
เด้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 
มึงหยุด
ต้นเพิ่นย่างลงใส่กระเครือลงหันเลย เออทอกันหมดต้องเป็นสายพันธุ์ซ้ำนี่ซะนะ นี่ นี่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  เบิดเดียวนึง นี่ค่ะมาเบิดเสียงออกมาพี่นึงพี่เอ๊ะจากต้นมันมันสิมังสิ
นี่เห็นไหม
เอา
มีต้มแล้ว
เด้หัวไม่หัวใหญ่ด้วยนะเขาไปลูกค้า หนึ่ง
นี่เน่าจริง
โอ้หลายนี่สอง เจอดี บอกงามๆกันนะ จะได้หัวมันงามๆเอาเห็ดงามๆจากหัวกันนะ <laughs> งามจากหัวสุดท้ายอะไรกับเบิ้ง โอ้มันเข่าต้นมันนี้อีดีหัวใหญ่เด้อเนี่ยมันเข่าต้นงามไหม หลายเด้อ มันสิก้นมาได้ อืม สงสัยมันหยุดเอ้ยหอดแล้ว ไม่ไงเป็นได้บอกสนะหอดแล้วพี่น้อง มันใกล้ใกล้หากอันนี้ได้สมซื่อพยามัน มันหมักแสงด้วยน้ำงาใหม่ หัวใหญ่ปะอ๋อบ่ใหญ่ปานไหนน้องน้องอยู่ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ยเลยสิขาด โอ้ยนี่ว่าสิไง ทอกัน <laughs> ทอกันคือกัน เก้าสัน เอ้ยยังเหลืออยู่ดิ นี่ถ้าพี่น้องเบิ้งสิก็รู้แล้วว่าหัวเพิ่นโอ้ยเจ้าง่ายแท้ นี่หนึ่ง สาม นี่เหลือหนึ่งนี่ไปสองนี่หนึ่ง โอ้เขาแก่ต้น
เขาด้วยกลม
เดี๋ยวเขาไปเลิกเด้อลูกเด้อ กูด่า เบิ้ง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 ต้องมีละเนี่ย จะอยู่ไกลกว่านี้เด้อ หัวซะนี่โอ้เข้าไปอีก มันไปทางนั้น โอ้ มันก็พูดจากหัวบ้าเอา ตามหัวซี่หัวปุ่นนะ โอ้ อืม ตามมาตามมาจะไม่เห็นหัวจะแบบเนาะ ไม่เป็นตะขากันที่นี่ใช่ป่ะ หืม ตามมาตามมาหาเครือไม่เห็นซ้ำ แล้วไม่เห็นอีดีอ่ะ อ่า <laughs> ไม่เห็นเครือซ้ำมันตามมาตามมา
บ่ลงจังเทื่อ มึงมัน โอ้ วันเถอะมึง วัน
หัวน่ะ โอ้ขอเบิ้งเครือดิ
ลงไปอยู่
มันมันแถบว่าไม่ตามกัน
มันตัวนี้ดิคนบ่อยาก
กินมันอยู่บ่
ติงมันนี่ดิ เห็นละติงมันบ่รู้ว่าอยู่หัวไงบ่ล่ะ เจอติ่งมันแล้ว ใช่แล้ว
เอาไป
โอ้
ถึงจะต้นเน่า
โอ้ สุดแล้ว
สุดแล้ว
นี่บ้า
เรื่องหัวมันดู
เอาไปปลูกได้บ่เนี่ย
บ่แม่น
มันถ่วมเลยวะ
ตายพอดี ซื้อเพิ่นกินโน่นยึดคนน่ะเห็นบ่ เต็มไปหมดมีแต่เครือมัน ของเฮามาของเพิ่นหน่วยบักยังไงเฮาสิมาหน่วยน้อยแท้ ที่มาตามก็จัง เจอกับจกซะนี่ มาด้วยกัน พี่น้องมาขุดมันแซงไปต้มสู้กันกินซะเนี่ย
แซ่บไรมันมันนั่น บางอย่างขุดกันเลย
เดี๋ยวเอายั่วพี่น้องหลายแซ่บหลายนะมันจะแซ่บเท่ามันแซงกันแหละเนาะ
ขุดกันได้ครับหัวนี่ขุดกันเลย
ผู้ใดจะหัวแตกก้อนกันเด้อ หัวกับเมียเนี่ย
โอ้เธอลงขาดแท้ ขาดแท้ ขาดแต่จุบันโอ้ยผมเลย
หัวฉันก็ไม่เห็นบันเอ้ย เอาเป็นคนไปไหนกัน โอ้
อ่าหมุน
อันนี้อันนี้นี่
เออหมุนเลย
เฮ้ยมันถึงหัวหัก อืม หักมันก่อน ไป ที่จะได้เถือมันมันเถอะ เถือตั้งหลายหัวก็ตั้ง เด้ โอ้ยเจ้าคือว่าไงก็นี่เนี่ยเท้า เอา ดินก็แข็งเอ้ย แต่ดิบนะ ดูเอว <laughs> ขุดมันได้กรีดกาดไปน้ำ โอ้โอ้จุ่มนี่หลายจุ่มนี่หลาย จุ่มนี่หลาย กูนะยุดนะ นะ
ก้อนหิน
อืมนี่นี่นี่กูนะ
โอ้
อืม แตกหมดกูนะ
เอา มัน หัวเบิ่งเครือมันนี่มีสองจริง มีสองจริงอ่ะ
มันสนิทคันว่าแตกนี่งามงาม มันเหี่ยวเหมือนเธอเบิ้ง
เขานี่ฮะ ผมเป็นแค่เงานี่ก็นี่เงาคุณ
จ้า ฮัลโหลพี่ ตายไปนะไปถึงหูหมดเถอะ หลายเติบอยู่นะ ถุงเนี้ยพันยาวนะเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ขาดครึ่งนึงยุดพูดเหรอ โอ้หัวนี่
เป็นตะเงาหันแรก คนบ่ได้เลย มีแต่รากเครือใหญ่ดีด้วยน่ะ มันหันบ่มีพูดน่ะ บ่มีหม่องสิแง่เข้าไปเลย ใส่บ่ขี้ดินกันนะ หาให้ได้ หากไม่ ถ้าแม่นเฮามีอันนี้เราต้องเอานี้ออกก่อน อืม มีแต่หากไหม ใช่ป่ะ มีแต่เครือไหม ที่ดิน นี่แต่เครือใหม่ อืม โอ้ยทำไม เพราะว่าเห็น มันมีอีหลี โอ้น้องยุได้หลายอยู่ดิ เกินคาดอีกละ คุณนะค่ะพี่น้องหัวมันแสง หัวมันแสงฤดูนี้เลยนะคะเนี่ย พาน้องยุทธมาก้นไปต้มกินเมื่อนั้นต้มซุ้มกันแซ่บหลาย เยอะแต่ว่าก็ดีแล้วน้องยุทธไม่ต้องได้หลายดอก มันบ่แซ่บ
แม่นบ่
<laughs> อืม บ่แซ่บจ้ะ พันนี่หวานนะเนี่ย เนี่ยพันยาวๆเนี่ยหวาน พันพันปุ่มมาบ่ปันใดนี่พันปุ่ม พันปุ่มหัวขาวนี่ก็สิแซ่บอยู่เนาะคุณน่ะประทับใจอยู่ค่ะ ของหายากตะกี้ว่าเท่ากะ <laughs> ตะกี้ว่าเท่ากะยังก็หาดีดีซุมื้อนี้เท่ายอมละค่ะพี่น้องค่ะยอมการขุดมันน่ะพอได้กินอยู่แต่ว่าให้ได้ขายบ่ได้ดอกเนาะมวนบ่ต้องหยุดเนาะมาหมุนปลาค่ะคุณน่ะโล่งๆบรรยากาศดีดี
ม่วนครับผม
อ๋อ ซอยกันขุดค่ะไปกลับบ้านมาเนี่ยค่ะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ